รายละเอียดเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งโอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเกมที่สามก็ยังด่านเดิมอยู่เหมือนเดิม เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านบ้างเหอะ <laughs> เบื่อแล้วโอโรบอลโดนก่อนเลยครับโอ้โห อ้าวแต่ว่าโอ้โหเพื่อนช่วย หืมเป็นตัวล่อนะฮะให้เพื่อนขึ้นไปข้างบนได้ก่อน ยึดพื้นที่ได้แล้วนะครับ ให้ป่าไม่โอกาส โอ้ยเจ็บหนักนะฮะโอ้แอนแอนวิ่งเข้าไปหาเก็บก่อนเลยครับ สตาเบ้คู่แค้นนิวอ่าฮะอ่าฮะโอ้โห <laughs> วาร์ปหนีครับ วิ่งไปหา ซี เอ็ม พี เรียบร้อยครับ แล้วสลิดเก็บ ซี เอ็ม พี ไปได้อุลบลอสเก็บอ้าว <laughs> ฟีดอมโกเก็บอุลบลอสไปได้ หกนาทีสิบสี่วินาทีโอ้โห ฟันกันมันนะครับยิงกันมัน เอามาฮะโอ้โห ล้มก่อนนะครับ โอ้ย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 อืมยังได้ครับแอดแอด ฟีดอมโกโอเอสทีวาร์ปหนีอ้าวแต่ก็มาโดน อ้าวไปไหนวาร์ปต่อ แล้วก็มาไงเดนโดครับฟีดอมโกไล่ครับไล่อุลบอสไปก่อนเลยไลบี้มาแล้วมา ตามตามช่วยเพื่อนไปทางหลังครับอ้อม น่าจะเข้าทางด้านหลังแป๊บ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 ไหมเข้าฮะโซลอสอืจริงๆด้วย โอ้ยรอรอวันนี้มีไหมแอนแอนเอสทีสองตัวตายคู่ไหม ซี เอ็ม พี โอ้โห double kill โอ้โห แอนแอนนะครับทำได้ไปแล้ว <laughs> ภาพแต่กีฬามันนะครับ วิ่งเข้าไปหา น้อยเซลตัวใหญ่ก็เริ่มเทิมเกมอยู่ด้านขวา ทางด้านของบ้านรักมันไกลมากโอ้โหทำเกมลำบากมากปีดับโกอืมฉีด อ้าวเจอไลซิ่งครับ เอส พี นะครับ โอ้โหป้าป้าเอาสิเอาสิเอาสิเอาโอ้ยเสียหลักครับโอ้ย ทบจะตายครับฟีดอมโก เพิ่งห้านาทีเองนะครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วสลิดเกมฟรีดอมโกไปได้ เร็วเกินไปป่ะเนี่ย <laughs> ซี เอ็ม พี บอก ยอมแล้วเวลาไหมถาม <laughs> โอ้ไปมาไวไปไวครับดออยู่คนเดียวครับเหงาอะ <laughs> พลังยังเต็มอยู่เลย ต่ออีกฝั่งหนึ่งก็ฮิวครับสลับกันฮิวไปเรื่อยอะไรบี้เข้ามาต๊อแตะต๊อแตะอ่ามาหนึ่งหนึ่งกันมาหนึ่งหนึ่งกันแล้ว อ้าวดอวิ่งหนีครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ยังสู้ครับยังยังยิงสู้ครับเป็นปลาปลาย เอายังยิงโอ้อ่ามียุงมาก่อนหน่อยฮะจะแตะจะแตะจะแตะสี่สี่อ่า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 รู้สึกรู้สึกมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ยิ่งเวลาใกล้หมดมันยิ่งแรงของยิ่งแรงสี่นาทีหกวินาที อ่าทนพิษบาดแผลได้ไหมปื๊บปาบปื๊บปาบปาบโอปาบอืมเอาดิเอาดิยังสู้ยังสู้อ๋อดอยยังเก็บไรบี้ไปได้อ้าวแล้วแล้วแล้ว แล้วโอ้ไหล <laughs> แอนแอนเอสพีใส่ดอปิดชาร์จ